สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่าจะเติมเงินมือถือผ่าน True Money Wallet ทำยังไงอ่าอันนี้ทำไมถึงใช้ชูใช้ชื่อว่า True Wallet มันยาวพี่เอาตันสั้นๆก็ได้นะที่แต่ก่อนผมเรียก True Wallet ไม่เคยมี Money สักทีนึงพักหลังมี Money เลยอ้าว Money ก็ Money อ่ะไม่เป็นไรอ่ะช่างมันเถอะเติมอะไรได้บ้างค่ายไหนได้บ้างอ่ะแน่นอนของ True นะพี่มันก็ต้องเติม True ได้เป็นอันดับต้นอยู่แล้วอ่ะนะแล้วนอกนั้นยังเติม AIS ได้ Dtac ได้อ่า บางคนก็จะมีคำถามแล้ว ที โอ ที MyCat หรือยี่ห้ออื่นเติมได้ไหม เออไม่ได้พี่เพนกงเพนกวินอะไรก็เติมไม่ได้ทั้งนั้นแหละเออทำไมอ่ะอืมก็ก็เขามีให้แค่นี้พี่ <laughs> เราจะเติมค่ายเล็กค่ายน้อยไม่มีเขามีแต่ค่ายใหญ่อ่ามันเติมได้แค่สามค่ายนะพี่นะอ่าทำยังไงอ่าทำยังไงอันนี้ต้องต้องบอกว่าคุณต้องได้ใช้ True Money Wallet อยู่แล้วนะอันนี้เราโดดข้ามขั้นตอนล็อกอินไม่เกี่ยวเติมเงินไม่เกี่ยวโอเคไหมเราจะพูดถึงเรื่องก็เติมเงินเข้ามือถือ ที่เป็นระบบเติมเงินเท่านั้นโอเคไหมหรือจะจ่ายบิลก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างอ่ะมาเราก็เข้าไปในแอป True Money Wallet ตรงนี้นะอ่าเข้ามาแล้วเนี่ย แน่นอนมันก็ต้องให้เราล็อกอินพี่ <coughs> พี่ก็กดล็อกอินไปนะรหัสพี่นะไม่ต้องมาถามหารหัสผมหรอก <laughs> โอเคเมื่อเข้ามาในหน้าหลักตรงนี้เราก็จะเห็นคำว่าเติมเงินมือถือถ้าเป็นของ True มันสะดวกมากเลยพี่ลูดลงมาข้างล่างมันอยู่ตรงนี้นี่เติมเงินมือถือเห็นไหมชัดๆเลยนะอ่านี่กดเข้าไปเลยครับผมอ่ากดเข้ามาปั๊บ มันจะมีให้คุณเลือกเลยนะอ่ะคุณก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ไปที่เป็นเบอร์ของ True Move โอเคไหมคุณก็กรอกปั๊บ เสร็จแล้วคุณกรอกเสร็จแล้วคุณก็กดจำนวนเงิน อันนี้ลองทดสอบให้ดูเพราะฉะนั้น ก็เติมมันน้อยๆหน่อย <laughs> ต้องเติมเยอะ ปกติเติมเงินก็เติมน้อยๆอยู่แล้วเติมเพื่อให้มันมีวันเพิ่มขึ้นแค่นั้นและและที่สำคัญของ True มันซื้อวันได้เพราะฉะนั้นเวลาเติมแล้วก็จะเอาเงินไปซื้อวันด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเติมให้ดูก็เติมแค่แค่นี้พอสิบบาทไม่ต้องเติมเยอะหรอกโอเค เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นสิบบาทตรงนี้ให้เราหรือจะจะจะกี่บาทที่ก็ว่าไปก็แล้วกันนะแล้วพี่ก็กดยืนยันโอเคไหมอ่ะกดยืนยันปั๊บมันก็จะมาตรงนี้เขาก็จะบอกถึงรายละเอียดว่าเออเราจะเติมเงินในเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะจำนวนเงินสิบบาทนะอ่าเงินที่ออกออกจาก True Money Wallet นะเราก็กดจ่ายตังเลยสิบบาทโจ้เท่านั้นเองจบแล้วไม่มีอะไรมากมายเราก็กดกลับไปที่หน้าหลักเลยครับผมเพราะอะไรเพราะเราจะมาดูว่าแล้วถ้าไปเติม AIS กับ Dtac มันไปเติมตรงไหนอ่ะอันนี้อันนี้พี่นี่เนี่ยฮะเราก็มาตรงนี้มาตรงคำว่าดูทั้งหมดตรงนี้กดเข้าไป มันก็จะมีอยู่ข้างล่างๆหน่อยนี่มันมีเติมเงิน AIS Dtac อยู่ตรงนี้พี่โอเคไหมอ่ะพี่ก็กดลงไปสิ กด เอ เอส ให้ดูก่อนอ่ากด เอ เอส อันนี้เป็นระบบ เอ ไอ เอส มันอยู่ตรงนี้ หรือจะเอา ดี แท็ก พี่ก็ปรากฏตรงนี้โอเคไหมอ่าเรา ไอ เอส ก่อน เอ เอส มันก็จะมีเรื่องเติมเงินมีเรื่องจ่ายบิลโอเคอ่ะอยู่ตรงนี้เราก็กดเติมเงินไปอ่ะกดเติมเงินโชว์มันก็เปิดหน้า เอ เอส ขึ้นมาแบบนี้ เอ่ออันนี้เติมให้ดูไม่ได้ทำไมอ่ะ <coughs> แม้จะมีเบอร์ เอ เอส แต่ไม่เคยเติมถึงห้าสิบบาทสักทีหนึ่ง <laughs> เคยเติมแต่สิบบาทห้าบาท เอาแต่จ้างมานะผมไม่ได้ทำให้ดูแต่ว่ากระบวนการมันก็เหมือนเหมือนกันนะพี่พี่ก็พี่ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะกรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปอ่ะมันต้องเป็นเบอร์ เอ นะพี่ไม่ใช่เอาเบอร์ True ไปกรอกมันเติมไม่ได้นะบอกก่อน หรือไม่ใช่เอาเบอร์ ดีแท็กมากรอกอ่าพี่ก็กรอกเบอร์ เอ ลงไปนะแล้วพี่ก็มากดว่าจะเอาเท่าไหร่จะเอาห้าสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อย สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งไอ้ก็ร้อยไม่มีเว้ยพันหนึ่งพันห้าพี่ก็เติมไปก็แล้วกันแล้วก็กดตกลง เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมายอ่าถ้าเกิดเป็นของ ดี แท็ก ล่ะอ้าวเราก็มากดของ ดี แท็ก ให้มันเป็นสีส้มๆอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็กดเติมเงินอ่ากดเติมเงินเข้าไปมันก็จะเปิดหน้าเว็บของของ ดี แท็ก ขึ้นมาแบบนี้อ่านะเราก็กดยอมเดี๋ยวคู่กันเราก็กดยอมรับทั้งหมดลงไปอ่าให้มันโผล่หน้านี้ขึ้นมา อ่าตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือก อ่ามี เติมออนไลน์นี่แหละมันก็มันมันไม่ได้มาทางนี้นี่แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของ ดี แท็ก ลงไปแล้วก็เลือกสิจะเติมอะไรยี่สิบบาทห้าสิบร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยพันหนึ่งอะไรก็ว่าไปหรือระบุจำนวนอันนี้ที่ไอ้ที่ระบุจำนวนเนี่ยสงสัยมากเลย <coughs> เดี๋ยวนะ ถ้ากดเติมบาทหนึ่งมันจะให้เราเติมไหม <laughs> มไม่ให้เติมมั่งเติมบาทหนึ่งเอาสามสิบวันโอ้โหถ้าได้นี่นะมัน Amazing มากเลยไปลองเล่นดูแล้วกันอันนี้ผมไม่ได้เล่นนะพอกดเสร็จปั๊บคุณก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เลือกจำนวนเงินที่ต้องการแล้วก็กดเติมเงินเท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรมากมายมันก็ประมาณนี้แหละสำหรับการเติมเงินด้วย True Money Wallet ของทาง True อ่าจะเติมเงินของ True Money ก็ไปเติมเซเว่นพี่ <laughs> มัน มันง่ายที่สุดแล้วหรือพี่จะผูกบัญชีธนาคารโอนเงินเอาก็แล้วกันไม่ก็ไปทำเอาก็แล้วกันไม่มีอะไรก็มันรีมมันมีหลายอย่างให้พี่ได้ทำอ่ะเอาไปลองเล่นดูก็แล้วกันอันนี้ก็เป็น เป็น wallet เป็นกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์รูปแบบหนึ่งเออนะที่ ที่ก็มันก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะมันไม่เหมือนไม่เหมือนของ เอ เอส เอ มันมีค่าใช้จ่ายผมเลยไม่เล่นไอ้นี่มันไม่มีผมเลยเล่น ถ้ามันมีค่าใช้จ่ายขึ้นมาจะเลิกเอาเงินออกให้หมดพี่ใช้ใช้ให้หมดแล้วเลิกเลย อะไรประมาณนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการเติมเงินมือถือในระบบเติมเงินผ่าน True Money Wallet นะนะเติมได้ทั้ง เอ เอส ดี แท็ก True Move อะไรก็ว่าไปเออนะเอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับคนที่บอกให้ทำแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ